มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย ลอยไกล พริ้วไหวเมื่อลมพัดเบาๆ ก็หนาวตาม ไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ อยู่ที่ไหนก็เจอเธอคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เท
รักใครรักใคร ปีนี้ขอให้เบลทำให้เต็มที่ค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ รักพี่เบลเสมอ
มีเสมอรังแก
ถังเบียร์วันนี้แม่มาเชียร์ถังเบียร์นะลูก สู้ๆถังเบียร์
สวัสดีจ้าน้องตองพี่ป้าแล้วก็แม่ๆนะคะ แล้วก็แฟนคลับขอเป็นกำลังใจให้ตองนะคะ สู้ๆนะลูก
เชียร์ใคร โหวตให้ วีอะไร ถังสู้ๆนะคะ
ส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่น้องฟุกเดินทางมาจากขอนแก่นนะคะ มาให้กำลังใจน้องฟุก V3 ค่ะ แล้วก็เด็กๆทุกๆ V เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเต้ยวันนี้เรามาเชียร์หนูนะคะทำให้ดีที่สุดนะคะ หนูมีแฟนคลับนะเต้ย
ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝน
เทมจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วก็พวก แฟนคลับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเชียร์เทมเต็มที่นะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้ทางน้องนันน้องคุณนะคะแฟนคลับก็จะเป็นกำลังใจเต็มที่นะคะ
รักใครรักใคร
มองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสาย
ยังไงถ้าเห็น น้องแตงโมร้องเพลงเพราะและร้องเพลงดีก็ช่วยกันโหวต น้องแตงโมด้วยนะคะรักแตงโมค่ะ
กลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่า
อย่าลืมให้กำลังใจพี่น้องฟันเหล็กนะคะ ตองเน่นะคะ V8 และ V18 ค่ะ รักใครตองเน่
หงโยกสู้ๆนะ ขยันซ้อมมากๆนะในบ้านอ่ะ พวกเราครอบครัวพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้นะ
ไม่ต้องรีบออกนะพวกพี่รอได้
สวัสดีครับน้องแตงไทยนะครับอันนี้มาจากครอบครัวน้องแตงไทย V10 นะครับ ก็ให้น้องแตงไทยสู้ๆ
เชียร์ใคร โหวตใคร
ก็เทหัวใจก็เซเววา
บีมพี่อยากให้บีมทำเต็มที่ พี่ว่าบีมทำได้นะบีมรักบีม
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเชียร์เหินฟ้าเต็มที่พ่อก็มาเป็นกำลังใจให้เรา
น้องแนนก็สู้ๆมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แฟนคลับเพียบ
จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีความห่วงใย
อยากโชว์อยากโชว์เร็ว